ใจร้อน
2 วันได้ออกปริวาส
ถึงจะได้หน่อย ก็อยากให้มันเป็นไฟ ใจก็เร่งอยู่เรื่อย ให้เป็นไฟเร็วๆแต่ไฟก็ไม่เกิดสักที บุรุษนั้นก็เกิดความขี้เกียจ แล้วก็หยุดพัก และจึงลงสีอีกนิด แล้วก็หยุดพัก ความร้อนที่พอมีอยู่บ้าง ก็หายไป เพราะความร้อนมันไม่ติดต่อกัน ถ้าทำไปเรื่อยๆเนยก็หยุด เมื่อเนยยังอยู่ก็สามารถ จะมีขี้เกียจปนเข้าด้วย เลยไปกันใหญ่ แล้วบุรุษนั้นก็หาว่าไฟไม่มี ไม่เอาไฟ ก็ทิ้ง เลิกไม่สีอีก
เดินจงกรม
แล้วก็จะเที่ยวประกาศว่า
ทำสมาธิ
ไฟไม่มี
งานปริวาสกรรม
ทำอย่างนี้ไม่ได้
ประจำปี
เมื่อมีไฟแล้ว
68 วัดป่าบุ่งหวาย
เขาได้มีไฟ
วังนาคินทร์ อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
ก็จริงอยู่ว่าไฟไม่ได้ทำอะไร แต่ทำยังไม่ถึงจุดของมัน แต่ความร้อนมันมากมาจริงๆ ไฟมันก็เกิดขึ้นไปได้ ทั้งที่ความจริง ไฟมันก็มีอยู่ อย่างนี้ก็เกิดความท้อแท้ขึ้นในใจของผู้ปฏิบัตินั้น ก็ละมันใจร้อนได้ แม้ฉันใดก็ฉันนั้น การปฏิบัตินั้น ปฏิบัติทางกายทางใจทั้งสองอย่าง มันต้องท้อแท้ เพราะอะไร เพราะพื้นเพมันเป็นคนมีกิเลสทั้งนั้น พระพุทธเจ้า ก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็มีกิเลส แต่ท่านมีปัญญามากกว่า
พระ 52 รูป
พระอรหันต์ก็เหมือนกัน
ชี10ใช่ไหม
เมื่อยังเป็นปุถุชนอยู่ ก็เหมือนกับเรา
เณรสามเณร1ใช่ไหม เป็น53
เมื่อความอยากเกิดขึ้นมา เราก็ไม่รู้จัก เมื่อความไม่อยากเกิดขึ้นมา เราก็ไม่รู้จัก บางทีก็ร้อนใจ บางทีก็ดีใจ ถ้าใจเราไม่อยาก ก็ดีใจแบบหนึ่ง และวุ่นวายอีกแบบหนึ่ง ถ้าใจเราอยาก มันก็วุ่นวายอย่างหนึ่ง และดีใจ อย่างนี้ มันประสงค์ประเสกันอยู่อย่างนี้
ใครเข้ามาก็สาธุอนุโมทนาบุญ
อันนี้เป็นปฏิปทาของผู้ปฏิบัติธรรม
บุญนี้จงมีแก่ผู้พบเห็น
เหมือนอย่างที่
เดินจงกรมปริวาสกรรมปฏิบัติธรรม
ที่เราฟังกันไปนี้ ดูแล้วอะไรก็เป็นของยาก
วัดป่าบุงไหววังนาคิน
จะต้องรักษาสิกขาบททุกอย่าง
ใครเข้ามาก็สาธุอนุโมทนาบุญ
ให้ใจท่องทุกอย่าง
บุญนี้ มีให้แก่ผู้ศรัทธา
เมื่อไปตรวจดูศีลของเจ้าของ ก็ต้องไปตรวจดูทุกสิกขาบท เพื่อที่จะเห็นว่า
แค่คำว่าสาธุเราก็ได้กุศลแล้วนะพี่น้อง
โอ้ มันไม่แน่อยู่แล้ว ความจริงที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พิจารณากาย
เราไม่มีโอกาสได้มาแค่เราเห็นเราก็สาธุ เราก็จะได้กุศลนั้นนะ
อย่างเกสาโลมา นขา ทันตาตะโจ มันก็มีแต่กายทั้งนั้น อย่างที่ท่านให้กรรมฐานครั้งแรก ก็มีแต่เรื่องกายทั้งนั้น ท่านให้พิจารณาอยู่ตรงนี้ ให้ดูตรงนี้ ถ้าเราพิจารณาแล้วเห็นแน่ชัด มันก็จะเห็นคนแน่ชัดชัดเจน
ก็ ขอ อนุโมทนาบุญกับผู้ที่เข้ามาพบ
คนอื่นก็ไม่ชัด
สาธุอนุโมทนาบุญทุกท่าน
ตัวเราเองก็ไม่ชัด
แค่คำว่าสาธุท่านก็จะได้บุญกุศล
เห็นตัวเราก็สงสัย เห็นคนอื่นก็สงสัย มันสงสัยอยู่ตลอดไป แต่ถ้าเราสามารถเห็นตัวเราได้ชัดเท่านั้น มันก็หมดสงสัย เพราะอะไร เพราะรูปนามมันเหมือนกันทั้งนั้น ถ้าหากเราเห็นชัดในตัวเราคนเดียว ก็เหมือนเห็นคนทั้งโลก ไม่ต้องพาไปดูกับคน ก็รู้ว่าคนอื่นก็เหมือนกับเรา เราก็เหมือนกับเขา